ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1278 ละโมบ ใบหน้าของหมัวเทียนแปรเปลี่ยนไป ในส่วนลึกของดวงตามีประกายมืดครึ้มสายหนึ่งว่าผ่าน จากนั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แม้ก่อนหน้านี้ในร่างเจ้ามีปราณปีศาจอยู่เล็กน้อย แต่ถึงอย่างไรเจ้าก็ไม่ใช่เผ่าปีศาจที่แท้จริง แผ่นจารึกขุนเทียนนั้นเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ของเผ่าปีศาจ นอกจากนี้ตอนนั้นเจ้ายังไม่รู้จักวิธีการหลอมสังเวยที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน การที่เจ้าไม่สามารถหลอมมันได้มีอันใดน่าประหลาดใจกัน อ้อ มีเพียงสองเหตุผลนี้เท่านั้นหรือ ท่านเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า แผ่นจารึกขุนเทียนเป็นอาวุธวิเศษคู่ชีพของท่าน ขณะที่ข้าไร้เวทควบคุมเมื่อครู่นี้เหตุใดจึงไม่รู้สึกสะดุดติดขัดแม้แต่น้อย ใครขอให้ผู้อาวุโสหมัวเทียนช่วยไขข้อข้องใจให้ด้วย หลิ่วหมิงกล่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉย หลังจากหมัวเทียนได้ยินคำพูดนี้ก็มีสีหน้าครุ่นคิดครู่หนึ่ง จากนั้นพลันถอนหายใจออกมาและเอ่ยขึ้น ดูเหมือนไม่มีสิ่งใดปิดบังเจ้าหนูเช่นเจ้าได้จริงๆมิผิด การที่เจ้าสามารถใช้งานแผ่นจารึกขุนเทียนได้อย่างคล่องแคล่วนั้น ที่แท้แล้วเป็นเพราะข้าลงมือกระทำการบางอย่าง ขณะที่ผสานโลหิตปีศาจเที่ยงแท้เข้าไปในร่างของเจ้า ข้าก็ได้ผสานพลังแห่งสายโลหิตส่วนหนึ่งของตนเองเข้าไปในร่างของเจ้าด้วยเช่นกัน ก็เป็นอย่างที่เจ้าเพิ่งกล่าวไป แผ่นจารึกขุนเทียนคืออาวุธวิเศษคู่ชีพของข้า หากต้องการสำแดงอานุภาพของแผ่นจารึกขุนเทียนออกมา เจ้าจำเป็นต้องมีพลังแห่งสายโลหิตส่วนหนึ่งของข้าด้วย ท่านทำเช่นนี้ที่แท้แล้วมีจุดประสงค์อันใด เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินถ้อยคำนี้ใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นซีดเผือด ข้าจะมีจุดประสงค์อันใดได้เล่า เพียงเพื่อให้เจ้าสามารถควบคุมแผ่นจารึกขุนเทียนได้อย่างราบรื่นเท่านั้น เพื่อเป้าหมายร่วมกันของพวกเรา อันตรายที่เจ้าต้องเผชิญในภายหน้านั้นเกินกว่าที่เจ้าจินตนาการไว้มากนัก หากไม่อาจเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้มากที่สุด เกรงว่าพวกเราคงต้องสิ้นชีพอยู่ที่นี่ในไม่ช้า หมัวเทียนกล่าวโดยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็ครุ่นคิดในใจอย่างรวดเร็ว สำหรับเหตุผลที่ฟังแล้วน่าเชื่อถือที่หมัวเทียนยกมาอ้างนี้หลิ่วหมิงไม่เชื่อแม้แต่น้อย ทว่าความรู้และประสบการณ์ของตนเองกับของหมัวเทียนนั้นแตกต่างกันมากเกินไป จนไม่อาจคาดเดาความคิดของหมัวเทียนได้ ความคิดนับไม่ถ้วนพลันผุดขึ้นมาในใจของหลิ่วหมิง แต่หมัวเทียนกลับมองดูหลิ่วหมิงด้วยท่าทีไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยและไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา เพียงครั้งนี้เท่านั้น ครั้งหน้าหากผู้อาวุโสกระทำอันใดกับร่างกายของข้าอีก ต่อให้ต้องพินาศไปด้วยกันผู้เยาว์ก็จะไม่ยอมปล่อยผ่านไปอย่างเด็ดขาด หลิ่วหมิงสูดหายใจเข้าลึกๆคราหนึ่งและกล่าวเน้นย้ำออกมาทีละคำ สหายท่านคิดมากเกินไปแล้ว ตอนนี้เจ้ากับข้าเป็นตายร่วมกัน ข้าไหนเลยจะกล้าเอาชีวิตตัวเองมาล้อเล่นกัน หมัวเทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เหมือนยิ้มแต่ไม่ยิ้ม หลิ่วหมิงแค่นเสียงเย็นชาและโบกมือคราหนึ่ง แสงสีดำถูกปล่อยออกมาและแปลงเป็นตาข่ายผืนใหญ่ ห่อหุ้มร่างแปลงของหมัวเทียนเอาไว้ ประกายแสงสีดำสว่างวาบขึ้น หมัวเทียนถูกหลิ่วหมิงบังคับดึงกลับเข้าไปในร่าง ในเวลาเดียวกันหลิ่วหมิงก็สร้างผนึกขึ้นหลายชั้นกับที่ที่เก็บหมัวเทียนเอาไว้ด้วย ทำให้พลังวิญญาณของหมัวเทียนถูกกักขังเอาไว้ อย่างไรก็ตามตอนนี้หมัวเทียนได้เชื่อมวิญญาณกับหลิ่วหมิงแล้ว อาคมต้องห้ามนี้เพียงจำกัดความเคลื่อนไหวของร่างแปลงของหมัวเทียนเท่านั้น แต่ไม่สามารถกักขังไว้ได้โดยสมบูรณ์ ภายในร่างของหลิ่วหมิงหมัวเทียนหัวเราะเบาๆอย่างไม่ใส่ใจ จากนั้นก็เงียบงันไป หลิ่วหมิงยืนเงียบอยู่กลางอากาศเป็นเวลานาน สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นอึมครึมอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงระบายลมหายใจยาวออกมา เมื่อเทียบกับปีศาจยักษ์เช่นหมัวเทียนที่มีชีวิตอยู่มาไม่รู้กี่ปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านสติปัญญาประสบการณ์หรือวิสัยทัศน์ล้วนเทียบไม่ได้เลยกับหมัวเทียน ยิ่งตอนนี้หมัวเทียนอยู่ในแผ่นดินหมื่นปีศาจอันคุ้นเคย หลิ่วหมิงยิ่งรู้สึกเหมือนถูกจูงจมูกอยู่ตลอดเวลา แต่กลับไม่สามารถทำอันใดได้แม้แต่น้อย ตอนนี้เมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว ก็ทำได้เพียงแอบเฝ้าระวังหมัวเทียนให้มากขึ้น และรอดูว่าจะมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นเท่านั้น โชคดีที่เป็นไปตามที่หมัวเทียนได้กล่าวไว้ ตอนนี้หลิ่วหมิงมีอำนาจควบคุมแผ่นจารึกขุนเทียนที่เป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ชิ้นนี้ในเบื้องต้นได้แล้ว และความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นไม่น้อยจริงๆ สายตาของหลิ่วหมิงจับจ้องไปที่แผ่นจารึกขุนเทียน หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ร่างพลันเคลื่อนไหวและบินเข้าไปในถ้ำ หลิ่วหมิงตั้งใจที่จะหลอมสังเวยสมบัติชิ้นนี้ต่อไป เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในเวลานี้เอง ถ้ำด้านล่างพลันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นอย่างรุนแรง ประกายแสงสีเงินใหญ่หนาอย่างยิ่งสายหนึ่งพุ่งออกมาจากถ้ำ ผสานกับเสียงหวีดแหลมที่ดังขึ้นเป็นระลอก พลังปราณฟ้าดินในอากาศก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงขึ้นมา บนท้องฟ้าเหนือถ้ำ มีเมฆสีดำผืนใหญ่ปรากฏออกมาและเคลื่อนตัวเข้าหาศูนย์กลาง จากนั้นไม่นาน ก็ควบแน่นกลายเป็นวังวนเมฆสีดำที่มีรัศมีหลายสิบลี้ผืนหนึ่ง แผ่ปกคลุมท้องฟ้าและทำให้พื้นที่ใต้ถ้ำมืดครึ้มลง จากนั้นแรงดึงดูดมหาศาลขุมหนึ่งก็พุ่งออกมาจากวังวนสีดำนั้น และควบรวมพลังปราณฟ้าดินในรัศมีร้อยลี้เข้าด้วยกัน ในวังวนมีประกายสายฟ้าแล่นปลาบปลาบและส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง เมื่อหลิ่วหมิงเห็นปรากฏการณ์นี้ก็ตกตะลึงในตอนแรก จากนั้นก็มีสีหน้ายินดี ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้านี้หลิ่วหมิงไม่ได้รู้สึกแปลกประหลาดแต่อย่างใด เพราะเมื่อไม่นานมานี้หลิ่วหมิงก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้ว เซี่ยเอ๋อติดขัดอยู่ในระดับแก่นแท้ขั้นสมบูรณ์มาเป็นเวลานานแล้ว ในที่สุดตอนนี้ก็เริ่มบรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์แล้ว วังวนปราณดำขนาดมหึมายิ่งหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเมฆวิญญาณสีดำผืนใหญ่ก็พุ่งลงมาจากวังวนปราณดังกล่าว และตกลงไปในถ้ำอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่เมฆวิญญาณตกลงมา เซี่ยเอ๋อที่อยู่ในถ้ำก็ยิ่งแผ่กลิ่นอายอันแข็งแกร่งมากขึ้นทีละน้อย เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในขณะนี้ ความก้าวหน้าของเซี่ยเอ๋อในการทะลวงคอขวดนั้นถือได้ว่าค่อนข้างราบรื่น ไม่นานนักก็มีเมฆวิญญาณครึ่งหนึ่งลอยต่ำลงมาหลิ่วหมิงมองดูความเร็วของเมฆวิญญาณกลางอากาศที่ตกลงมาแล้ว ก็ลอบระบายลมหายใจด้วยความโล่งใจ จากนั้นสายตาก็กวาดมองไปรอบด้าน ร่างพลันเคลื่อนไหวบินขึ้นไปบนยอดเขาแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียง และรอคอยเพื่อเตรียมพร้อมลงมือ ปรากฏการณ์ที่กระทึกครึกโครมเช่นนี้ ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะปกปิดเอาไว้ได้ แม้สถานที่แห่งนี้อยู่ในส่วนลึกของเทือกเขาตงลู่ และมีผู้คนอาศัยอยู่บางตาอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่อาจมั่นใจได้ว่าจะไม่ดึงดูดความสนใจของผู้อื่น ทว่าด้วยความแข็งแกร่งของหลิ่วหมิงในขณะนี้ ขอเพียงไม่ดึงดูดผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์เข้ามา เชื่อว่าตนเองย่อมสามารถจัดการได้ เมื่อคิดเช่นนี้หลิ่วหมิงก็นั่งลงขัดสมาธิและแผ่ปราณรับรู้กระจายออกไป หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปทีละน้อย เมฆวิญญาณสีดำในอากาศในที่สุดก็ร่วงหล่นลงไปในถ้ำจนหมด ได้ยินเสียงหวีดแหลมดังสะท้อนมาจากในถ้ำ ทันใดนั้นรัศมีสีเงินผืนใหญ่ก็พุ่งออกมาจากในถ้ำ รัศมีนี้แฝงไว้ด้วยปราณวิญญาณฟ้าดินอันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับถูกบางสิ่งโจมตีก็ไม่ปาน ประกายแสงสีเงินส่งเสียงกรีดร้องและค่อยๆเกี่ยวพันกันในอากาศ จากนั้นก็ควบแน่นกลายเป็นร่างทะแมงป่องยักษ์สีเงินขนาดหลายสิบจ้างตัวหนึ่ง ร่างทะแมงป่องยักษ์โบกก้ามยักษ์ทั้งสองเบาๆ ก่อให้เกิดวังวนปราณมากมายขึ้นรอบด้านอย่างง่ายดาย คลื่นผันผวนของพลังปราณมหาศาลแผ่กระจายออกไป เมฆดำผืนใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้ง ทว่าเมฆดำในครั้งนี้กับครั้งก่อนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยแผ่จิตสังหารรุนแรงขุมหนึ่งออกมา ได้ยินเสียงฟ้าร้องเบาๆดังมาจากในเมฆดำ อสรพิษสายฟ้าสีทองมากมายหลายสายโลดแล่นไปมาอยู่ในเมฆสายฟ้า ราวกับอาจพาลงมาได้ทุกเมื่อ ทันสายฟ้าสีทอง เมื่อหลิ่วหมิงมองเห็นเมฆสายฟ้าบนท้องฟ้า ใบหน้าก็มืดมนเล็กน้อยและมองดูร่างทะแมงป่องยักษ์อย่างค่อนข้างกังวล ทว่าภาพมายาร่างทะแมงป่องยักษ์ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวต่อเมฆสายฟ้าบนท้องฟ้าแม้แต่น้อย มันชูก้ามยักษ์ขึ้นอย่างไม่ยอมแพ้ และเชิดศีรษะร้องคำรามออกมาอย่างไม่ยอมจำนนต่อเมฆสายฟ้า เมฆสายฟ้าบนท้องฟ้ายิ่งรวมตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นประกายสายฟ้าสีทองพลันเปล่งแสงสว่างวาบขึ้น สายฟ้าสีทองนับไม่ถ้วนตกลงมาจากเมฆและฟาดผ่าใส่ร่างทะแมงป่องยักษ์ ร่างทะแมงป่องยักษ์ส่งเสียงร้องคำรามออกมา และเหวี่ยงก้ามยักษ์ทั้งสองออกไปในทันใด ประกายแสงสีเงินผืนใหญ่แผ่พุ่งออกมา และควบแน่นกลายเป็นเมฆสีเงินก้อนหนึ่งต้านทานอยู่เหนือศีรษะ สายฟ้าสีทองฟาดผ่าลงมาบนก้อนเมฆทำให้เกิดเสียงดังฉี่ฉี่ ก้อนเมฆสีเงินนั้นแม้ดูเปราะบางแต่กลับแข็งแกร่งอย่างไม่คาดคิด สามารถต้านทานสายฟ้าสีทองทั้งหมดเอาไว้ได้ เมื่อหลิ่วหมิงเห็นภาพนี้สีหน้าก็ผ่อนคลายลง ทันใดนั้นแววตาของหลิ่วหมิงพลันไหววูบ พลันหันศีรษะจ้องมองไปในทิศทางหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป ประกายแสงสีม่วงปรากฏขึ้นในดวงตา หลิ่วหมิงใช้พลังเวทของดวงตาปีศาจลายม่วงที่เพิ่งได้รับมา ห่างออกไปหลายร้อยลี้ รุ้งยาวสองสีหนึ่งสีดำหนึ่งสีม่วงกำลังพุ่งทะยานมาที่นี่ ปราณปีศาจและพลังเวทที่แผ่ออกมาจากลำแสงห่อเหินทั้งสองนั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ถึงกับเป็นมนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ หลิ่วหมิงครุ่นคิดในใจอย่างรวดเร็วและเอ่ยปากร่ายเวทเสียงดัง แสงสีเขียวเจือจางปรากฏขึ้นบนไหล่ ครู่ต่อมา ร่างของหลิ่วหมิงก็พร่าเลือนกลมกลืนไปกับความว่างเปล่าราวกับหายตัวไปในอากาศก็ไม่ปาน หลังจากผ่านไปไม่กี่ลมหายใจ ลำแสงทั้งสองสายก็เข้ามาใกล้ ประกายแสงจางหายไป ร่างของผู้บำเพ็ญเซียนปีศาจสองคนปรากฏออกมา ในสองคนนั้น คนหนึ่งเป็นบุรุษหนุ่มผมสีแดงสวมเสื้อคลุมสีแดง คิ้วบางดวงตาเรียวเล็กและมีสีหน้าเย่อหยิ่งจองหอง ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นบุรุษสวมชุดคลุมสีดำดูแล้วมีอายุราว30เศษ ที่คางไว้คราวยาวประมาณชุ่นเศษ ดูค่อนข้างสง่าภูมิฐาน เมื่อคนทั้งสองมองเห็นร่างธรรมของเซี่ยเอ๋อกำลังต้านทานทานสายฟ้าอยู่ สีหน้ายินดีพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้า พี่เย่ครั้งนี้พวกเราเก็บเกี่ยวในเทือกเขาตงลู่ได้ไม่มากนัก คิดไม่ถึงว่ากลับพบโชคไม่คาดฝันในเวลานี้ ถึงกับได้พบสัตว์ปีศาจบรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์ในที่นี้ ฮ่าฮ่าบังเอิญข้ายังขาดสัตว์เลี้ยงปีศาจที่ทรงพลัง ให้ข้าสยบมันก็แล้วกัน หลังจากกลับไปแล้วก็สามารถนำมันไปอวดได้แล้ว บุรุษหนุ่มผมแดงหัวเราะเสียงดัง ร่างพลันเคลื่อนไหวคล้ายต้องการลงมือ ช้าก่อน บุรุษชุดคลุมสีดำยื่นมือออกมาขวางไว้เบื้องหน้าของบุรุษหนุ่มผมแดง จากนั้นพลันสะบัดมือคราหนึ่ง ประกายแสงสีม่วงสายหนึ่งพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูง โจมตีใส่จุดหนึ่งในความว่างเปล่า บูม ประกายแสงสีม่วงพลันแตกกระจาย แสงสีดำผืนใหญ่ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า เงาร่างหนึ่งสว่างวาบขึ้น จากนั้นบุรุษชุดคลุมสีเขียวผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมา นั่นคือหลิ่วหมิง ใบหน้าของบุรุษหนุ่มผมแดงแปรเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดอย่างยิ่ง ตำแหน่งของหลิ่วหมิงยืนเยื้องอยู่เบื้องหน้าคนทั้งสองไปเล็กน้อย หากเมื่อครู่นี้ตนเองลงมืออย่างวู่วาม เกรงว่าคงถูกหลิ่วหมิงซุ่มโจมตีไปแล้ว สหายนักพรตท่านเป็นผู้ใด เหตุใดจึงมาลอบซุ่มโจมตีพวกเราสองคนอยู่ที่นี่ บุรุษชุดคลุมสีดำสืบเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว และสำรวจมองหลิ่วหมิงขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ก่อนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก เฮ้อเฮ้อ คำพูดประโยคนี้ข้าก็ต้องการสอบถามพวกท่านทั้งสองเช่นกัน สัตว์เลี้ยงปีศาจของข้ามาที่นี่เพื่อผ่านด่านทันสายฟ้า หวังว่าท่านทั้งสองคงไม่มีแผนการคิดร้ายต่อนางย่อมเป็นการดียิ่ง หลิ่วหมิงมองดูบุรุษชุดคลุมสีดำโดยมีแววตาแปลกประหลาดสายหนึ่งว่าผ่าน และกล่าวด้วยรอยยิ้มเจือจาง บุรุษหนุ่มผมแดงมีระดับการบำเพ็ญเพียรอยู่ในระดับดาราพยากรณ์ขั้นต้นเช่นเดียวกับหลิ่วหมิง ส่วนบุรุษชุดดำมีระดับการบำเพ็ญเพียรสูงกว่าเล็กน้อย โดยอยู่ในระดับดาราพยากรณ์ขั้นกลางแล้ว ทว่าการที่คนผู้นี้สามารถมองเห็นพลังเวทในการปกปิดซ่อนเร้นของวิชาลับภาพสัญลักษณ์เชอห้วนได้ จึงไม่ควรประมาทอย่างเด็ดขาด โอ้สัตว์เลี้ยงปีศาจของท่านหรือ เฮ้อเฮ้อท่านมีหลักฐานอันใด ดวงตาของบุรุษชุดดำเป็นประกาย พลางโบกมือคราหนึ่งแล้วถอยไปด้านหลัง จากนั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขณะที่กล่าววาจาจุดแสงสีดำขนาดเท่าเมล็ดถั่วจุดหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของบุรุษชุดดำ และเลือนหายไปในความว่างเปล่าอย่างไร้ซุ้มเสียง พี่เย่ เหตุใดต้องกล่าววาจาไร้สาระกับคนผู้นี้ด้วย แค่สังหารมันแล้วชิงสัตว์เลี้ยงปีศาจไปก็ได้แล้ว บุรุษหนุ่มผมแดงเผยสีหน้าอำมหิตบนใบหน้า ไม่รอให้บุรุษชุดดำได้กล่าววาจา เปลวเพลิงสีแดงขุมใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนร่าง ทั่วทั้งร่างพลันกลายเป็นลูกเพลิงขนาดมหึมาพุ่งเข้าหาหลิ่วหมิง ลูกเพลิงยังไม่ทันมาถึงเบื้องหน้าหลิ่วหมิง แต่ความรู้สึกร้อนแรงแผดเผาขุมหนึ่งกลับพุ่งเข้าใส่ใบหน้าของหลิ่วหมิงแล้ว เปลวเพลิงที่ดูเหมือนธรรมดานี้ แท้จริงแล้วกลับแฝงไว้ด้วยอุณหภูมิอันร้อนแรงเกินจินตนาการ ทุกที่ที่ลูกเพลิงพุ่งผ่านไป ความว่างเปล่าในที่นั้นคล้ายกับถูกเพลิงเผาผลาญจนบิดเบี้ยวผันผวน จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ